สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Am tv อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอมก็จะมาทำช่องเมื่อฉันเป็นคุณครูจะวุ่นวายแค่ไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลย เฮ้ยวัน วันแรกฉันต้องไปเป็นครู โอ้ยตื่นสายซะด้วย
แม่เอามันออกไปแล้วก็เอามา
แต่ไม่เป็นไรหรอก อืมแต่ก็ต้องรีบๆอาบแล้ว เดี๋ยวจะไปสอนนักเรียนคาบแรกไม่ทัน
นี่นี่
อืม รีบๆใส่เลย เอากระเป๋าก่อน ตรงนี้
บี เอ็กซ์ นะ บี เอ็กซ์ คือ อันนี้คือ ลากอันนี้ก็เป็นที่ไม่ใช่ ส่วนนี้ส่วนนี้ต้องลบ
อ่ะ ได้กระเป๋าแล้วรีบไปโรงเรียนเลย
หนูลืมเขียนตรงนี้มันเป็นเส้นตรง
ปกติเขาก็จะวิ่งกันไปโรงเรียน แต่เรามาสายเราก็เลยขับอันนี้ไปแล้วกัน
คือหนูไม่
รถ
ถามลูกหนูนี่
ถึงจะอยู่กับบ้านเราไม่ไกลอ่ะ
ต้องต้องอ่าน บีให้จบก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้
ลากลากเส้นตรง
สวัสดีค่ะอาจารย์
ลากเส้นตรง บี เอ็กซ์ ก่อนใช่ไหม ใช้ B เป็น จุดศูนย์กลางกลางวงเรียนรัศมี A
โอ้ย
โอเค
เด็กคงรอกันแล้ว
นี้ก็มาภาพ
ถ้าอันนี้เป็นเส้นตรงก็คือมันก็จะ
ไปเข้าห้องเลยนะ
มัน infinity มันก็เลยต้องเป็นส่วนของเส้นตรง
เจ๊เอ๋จ๊ะ
อันนี้อันนี้อย่างนี้
อ้าวคุณครูมาเรียนแล้ว
แล้วข้อนี้
ทำงาน เดี๋ยวครูเขียนนะ เดี๋ยวครู อืม
อันนี้
เดี๋ยว ครูวางกระเป๋าแป๊บนึงนะ
คือ ตัวอย่างนะคะ ลาก ส่วนของเส้นตรง A C ที่ยาวจากศูนย์กลางเส้นตรง B A B พอสมควร
มาเดี๋ยวครูเขียน
เส้นตรง เรามาดูดูที่หลัง
มีส่วนของการสร้างส่วนของส่วน เส้นตรงนี้เส้นตรง ให้ยาวกว่าตรงนี้
อืม
ลองอ่านโจทย์ชัดชัดชัด
อ่ะ เขียนตามนี้เลยนะนักเรียน
แทนความยาว ของส่วนของเส้นตรงนี้ A B C ส่วน
แล้ว A B C เป็นอะไร
คือส่วนของเส้นตรงของเรา
ฮ่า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 
แต่ตอนนี้ไม่ใช่
โอ้ยตลกมากเลยเนาะแกเนาะ
ไม่ต้อง
เอ๊ะใครคุยน่ะ
และใช้เป็นเส้นตรง
เป็นเส้นตรง ที่โจทย์
กลุ่มหลังนี่แหละ เฮ้ยอยากคุยกันเดี๋ยวครูตีเลยนะ เดี๋ยวฟาดแน่
จบเลย
ค่ะคุณครูขอโทษค่ะ
ดูตัดกลางวงเล็บ
เออ
เขียนเส้นโค้งตัด B
จะได้ยินเสียงอีกนะ จะโดนแน่
โค้งตัด เอ่ออันนี้ออกมา เส้นตรง อันนี้ตัดกับตัดกับ
อะไรนะ คุยแก
จุด C B X คือ
คุยคุณเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเองเอง
เส้น
ดูนี่ดิ เฮ้ยตลกมากเลยเอ๊ะใครคุยอีกแล้วเนี่ย
เหมือนมันแค่นี้แค่นี้
อย่าคุยไม่งั้นอีกรอบจะระเบิดพลัง อยู่มัธยมแล้วเนี่ยโอ้ เหนื่อยเหนื่อย ฮ่าฮ่าเธอแกตรงนี้มันจะทำไมมันตลกขนาดนี้นะฮ่าฮ่าฮ่าตลกมากเลยโนโนโนฮ่าฮ่าฮ่าตลกมากเลยอ่ะ
C
เฮ้ยตลกมากเลยตลกมากเลยเฮ้ย
เป็นจุด
ไม่ไหวแล้วตีทั้งห้องเลยได้ไหมเนี่ย
B และ C
ได้ไหม
จุด C กลางรัศมีเท่ากับ B
ดื้อตีนี่ ตี
B
ตีตี
A
ตี ตีเอา
A
ตี
ต้องลากแบบนี้
ตีไป
สามครั้งใช่ไหม
ตี
อันนี้เป็นจากเห็น
ตี
สาม
ดื้อเชียวนะตีเขาไม่ได้เล่นตี ตี
คือ
ตี
ลาก
หมดคาบแรกเนี่ย หมดแล้วโอเค
คือ ที่ตรง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
B A
ขอบคุณค่ะคุณครูเฮ้ยเหนื่อย
ล่างกับ A B C A นี่คือ
ไม่คิดว่าเด็กรุ่นแรกจะดื้อเอ้ยลืมกระเป๋า
จุดนี้ต้องเป็นลากเส้นตรงใช่ไหมหรือเราเป็นส่วนเส้นตรง
แบบนึงนะเด็กๆลืมกระเป๋า
ใช่ไหม ส่วน ส่วนใช้ลากส่วนของเส้นตรงที่มันยาวมากกว่า ใช่ไหมลูก ส่วนของเส้นตรงที่ยาวมากกว่าก็คือ
เด็กช่วงนี้ ดื้อก็ดื้อ
ลาก A ชน C ให้ยาวพอสมควรยาวกว่า
แต่ไม่ได้สอนแค่วิชาจีนนะ
อันนี้ก็อันนี้
อันนี้ครูไม่งงครูว่าอะไร อันนี้ B C
เด็กช่วงนี้แสบมาก
การแบ่งครึ่งส่วนของ ของเส้นตรงที่กำหนดให้ การแบ่งครึ่ง
ต้องไปแสดงเปียโนให้เด็กๆดู
การแบ่งครึ่ง
เป็นครูนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
การหาจุดกึ่งกลางของส่วน ของเส้นตรงที่กำหนดให้
สวัสดีค่ะ มาเปลี่ยนชุดค่ะ มาซ้อมเปียโนให้เด็กๆดูค่ะ เคเดกเนเกเนเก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 เชเบนังโกระโกเด
อันนี้เอ บีอันนี้
เด
A A B
เฮเนเด
แบ่ง
แอนโกบะเจเจเดเดเด
ใช้
come out
ใช้ A และ B ศูนย์กลางของรัศมียาว
เดี๋ยวฉันขอ
เท่ากัน
อืมออกไปก่อนนะคะแป๊บนึง
และ ยาวกว่า ครึ่งหนึ่งของ ยาวกว่าครึ่งหนึ่งของ กว่าครึ่งหนึ่ง ของความยาว เอ บี ควรตัดสองจุดที่ C และ D
เด็กรุ่นนี้ดื้อแค่ไหน ดื้อจนฉันอยากจะตีไหม ฮะ
เราอยากหาจุด B กึ่งกลางไหม
โกรธ
อ๋อยาวครึ่งหนึ่งนี่ก็ได้เลยมันตัดได้เลยนะ ยาวกว่าครึ่งหนึ่งไม่ใช่ยาวไปสองเท่านะ
สวัสดีนักเรียน
เราตัดตรงนี้นิดนึง เวลาลากมันก็จะตัดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ลากจากนี้มา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู ครูเก็บกระเป๋าก่อน
เราได้จุดจุดกึ่งกลาง เอ บี ทำให้ A A O B โอ้เนี่ย นี่เลยนะ
เขียนตามครูเลยนะ
มานิดหนึ่งตัดปึ๊บปึ๊บ จุดนี้
เราเงียบๆนะ
ที่อื่น
แกทำไมวันนี้ครูแปลกมากเลยเนาะ
แล้วเราเอาหางนี้มันก็จะ
อืมนั่นน่ะสิ
อ่าตรงนี้ก็จับนี้จากนี้มันก็จะถูกเราก็ลากยาวถ้าเรา
อ่ะเขียนตามนี้
ใกล้ตรงนี้นะ มันใกล้
เฮ้ยเสียอารมณ์
ถ้าเรายิ่งห่างเรายิ่งถูกเรา
แก
ถูกตรง
คุยอันนี้น่าเล่นมากเลย ใครคุยน่ะ ห้ามคุยกันนะ เนี่ยเนี่ยเสียงมาตรงประมาณน่ะ ห้ามคุย
ทีนี้มาถึงนะ
ถ้าคุยนะ เดี๋ยวจะจับไปทิ้ง เสียอารมณ์ เบื่อเบื่อ โอ้ย คิดมาก ตอบไลน์กันโอเค ฮ่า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 เฮ้ยอันนี้มันตลกสุดๆเอ๊ะ เฮ้ย โกรธมากเลยเนี่ย ครู คาบชนะอ๋อขอโทษค่ะ เข้าผิดคาบขึ้นก็เสียอารมณ์ นี่ครูแปลกอะ ค่ะขอโทษค่ะครู โอ้ยเสียอารมณ์ วะ เสียอารมณ์ขนาดนี้แหละไม่กลับบ้านก็บ้า กลับบ้านแล้ว กลับ ทั้งสองห้องเลยดื้อรั้น แต่ดีนะห้องที่สองครูมาสอนก่อนถ้าไม่มานะโดนเปียกเหมือนห้องหนึ่งแน่ห้องหนึ่งแน่ เว้ย มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ทางคนไปคนมาวุ เลี้ยวไม่ถูกที่ เสียอารมณ์ เป็นไงบ้างคะกำลับสำหรับเรื่อง เมื่อฉันเป็นคุณครูสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย